สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ปุ้งกีจะมาบอกถึงโทนเนอร์น้ำตบ the best of the best ที่ปุ้งกีคัดมาแล้วแต่ละตัวการใช้มันก็จะแตกต่างกันนั่นเองนะคะ แต่ว่าโทนเนอร์พวกนี้เป็นตัวที่ปุ้งกีคิดว่าใช้และดีใช้และได้ผลจริงๆนะคะ ถ้าใครสนใจแล้วว่าแต่ละตัวเนี่ยรีวิวเป็นยังไงก็ตามกันไปดูเลยค่ะ โอเคค่ะ เราจะมาเรียงตัวโทนเนอร์ essence น้ำตบกันตามราคาดีไหมคะเพื่อนๆ แต่ว่าปุ้งกีก็ไม่แน่ใจราคาที่แน่นอนนะคะ แต่เรามาดูตัวแรกกันเลยสำหรับตัวโทนเนอร์น้ำตบสำหรับคนเป็นสิวที่ปุ้งกีคิดว่ามันดีมันช่วยลดสิวผิวอักเสบผลัดเซลล์ผิวได้ดีมากๆนะคะ นั่นก็คือ Eucerin ProACNE Solution นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นขวดที่ 2 แล้วนะคะ ตัวนี้มันจะแบบช่วยการปรับสมดุลผิวช่วยสลายพวกสิวอุดตันต่างๆ แล้วก็มีการบำรุงไปในตัวนั่นเองนะคะ แต่ตัวเนี้ยหลังจากใช้มันจะมีความแห้งนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสิวอยู่อย่าลืมตามด้วยมอยเจอไรเซอร์นะคะ แต่ว่าใครที่ตามหาโทนเนอร์สำหรับสิวดีๆเนี่ยปุ้งกีขอแนะนำให้ไปลองตัวนี้เลยนะคะ ราคาไม่แพงสามารถหาซื้อได้ตามวัตสันตามบูธหรือว่าร้านขายยาต่างๆ นั่นเองนะคะ ตัวถัดมานะคะเพื่อนๆเราไม่เรียงตามราคาแล้วดีกว่าเนาะเพราะปุ้งกีก็จำราคาไม่ได้เหมือนกัน ตัวนี้เป็นโทนเนอร์น้ำตบรูปแบบ mist นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นของ Cosmetics 27 ตัวเนี่ยเป็นขวดที่ 3 ของปุ้งกีแล้วนะคะ ก็คือชอบมาก เพราะว่ามันเป็นโทนเนอร์ในรูปแบบสเปรย์บางทีเราก็ขี้เกียจอะเนาะเราก็แบบ ฉีดไปเลยแล้วก็ตบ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 ให้ความชุ่มชื้นไปเลยแบบรีบๆ หรือว่ายังไงไม่อยากใช้สำลีอะไรอย่างนี้ปุ้งกีก็จะหยิบตัวนี้มาใช้นั่นเองนะคะ คือกลิ่นเขาหอมมาก มีความแบบสมุนไพรออร์แกนิกอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนประกอบหลักสำคัญของเขาก็คือใบบัวบกนั่นเองนะคะ มันก็จะช่วยปลอบประโลมผิว เพราะฉะนั้นช่วงไหนที่แบบว่าต้องการความอ่อนโยนความชุ่มชื้นอะไรอย่างนี้ปุ้งกีก็จะมาซบน้องตัวนี้ทันทีเลยนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยปุ้งกีรู้เลยว่าใช้แล้วมันจะไม่ระคายเคือง แล้วก็ช่วยทำให้หน้าเราแบบ calming ลดการระคายเคือง ลดเรื่องสิว แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากๆ ชอบมากๆเลยค่ะตัวนี้ ตัวถัดมานะคะเป็นตัว Indie Lee นั่นเองนะคะ ตัวเนี่ยจริงๆ ขวดใหญ่ปุ้งกีหมดไป 2-3 ขวดแล้วแต่ปุ้งกีทิ้งขวดไปแล้วนะคะ ก็จะเหลือแค่ขวดเล็กมาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ตัวเนี่ยมันเป็น Coenzyme Q10 Toner นั่นเองนะคะ ตัวเนี้ยมันดีมาก คือเวลาเราใช้เนี่ย เราก็แค่ฉีดฉีดฉีดแล้วก็ตบในตอนเช้าเนี่ย แล้วมันจะแบบให้ความชุ่มชื้นไปทั้งวันเลย หรือว่าช่วงไหนที่ปุ้งกีนอนกลางวันแล้วขี้เกียจลงมอยเจอไรเซอร์เงี้ย ปุ้งกีก็ฉีดแค่ตัวเนี้ยแล้วตบตบแล้วก็นอนไม่ต้องลงครีมลงมอยเจอไรเซอร์เลย ก็ทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยหน้าเรายังแบบว่ามีความชุ่มชื้นอยู่ ไม่ทำให้หน้าเราแบบว่าแก่หรือว่ามีตีนกานั่นเองนะคะ ตัวเนี่ย มันแบบว่ามีส่วนประกอบหลักที่แบบเป็นแบบพวกออร์แกนิกทั้งหลายแหละแล้วก็ยังมีแบบว่าพวกโคเอนไซม์ Q10 วิตามินซีมีแบบหลายอย่างมากๆเลยนะคะซึ่งเพื่อนๆเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าแบรนด์เนี่ยมันไม่ทำให้สิวขึ้นแล้วก็ปลอดภัยกับผิวเราจริงๆเลยนะคะจริงๆน้ำเขาเนี่ยจะเป็นสีเหลืองๆแล้วพอฉีดปุ๊บหน้าเราจะ fresh แล้วก็หอมมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นตัวเนี่ยก็ดีมากเลยถ้าใครที่กำลังตามหาแบบ anti aging ที่แบบว่ากำลังเริ่มต้นในวัยกระเตาะเราไม่ต้องการแบบว่าให้ความชุ่มชื้นหรือว่าต้านตีนกาอะไรเยอะขนาดนั้นก็ไปลองจัดตัว Indie Lee ตัวโทนเนอร์ตัวนี้ได้เลยนะคะและอีกอย่างหนึ่งมันไม่ต้องใช้สำลีเนาะมันก็ไม่ทำให้ผิวหน้าเราแก่ด้วยนะคะตัวถัดมานะคะเป็นของ Clarins นั่นเองนะคะตัวเนี่ยเป็นโทนเนอร์ที่ปุ้งกีตามคุณโดนัท Beauty Brain นั่นเองนะคะเขาบอกว่าตัวเนี่ยเป็นโลชั่น tonic Iris นั่นเองนะคะตัวน้ำตบหรือว่าโทนเนอร์สีเขียวตัวเนี่ยมันเหมือนจะช่วยทำให้แบบว่าลดการอักเสบของสิวลดสิวให้ความชุ่มชื้นและที่สำคัญคือแบบกลิ่นดีงามมากกลิ่นมันจะแบบมีความแบบแป้งๆหอมๆดอกไม้เนี่ยอธิบายไม่ถูกเวลาใช้แล้วแบบหน้าเราแบบ ยังไงอะแบบหอมมากอะเพื่อนๆแล้วหน้ามันจะ fresh มากเลยนะคะแต่ว่าตัวเนี่ยมันจะต้องใช้กับสำลีนะคะเพราะปุ้งกีลองเหยาะแล้วก็เอามาตบแล้วคือมันไม่ work เพราะว่าตัวนี้เหมือนมันเป็นการเช็ดอีกขั้นตอนหนึ่งก่อนที่เราจะลงตัวสกินแคร์นั่นเองนะคะตัวเนี่ยมันบอกว่าไม่มีแอลกอฮอล์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครแพ้แอลกอฮอล์ก็สามารถใช้ได้เลยแต่ว่าจะมีน้ำหอมนั่นเองนะคะตัวเนี่ยเขาบอกว่าจะช่วยลดสิวให้ความชุ่มชื้นปลอบประโลมผิวได้ดีมากและตัวนี้ก็เป็นขวดที่2ของปุ้งกีแล้วเหมือนกันคือหอมมากและยิ่งแบบว่าถ้าเราใช้ของ Clarins เยอะๆนะเพื่อนๆเราสามารถสะสมแต้มแล้วไปแลกตัวนี้ฟรีได้ด้วยเพราะฉะนั้นตัวเนี่ยขวดเนี่ยเป็นขวดที่ปุ้งกีแลกมาขวดแรกซื้อเองนะคะตัวเนี่ยหอมมากแล้วก็ดีมากถ้าใครแบบว่าเป็นสิวไม่แพ้น้ำหอมอยากได้ความชุ่มชื้นอะไรอย่างนี้ก็ไปลองตัวนี้ได้เลยนะคะ ถัดมานะคะก็ยังเป็นของ Clarins อีกเหมือนกันนะคะแต่ตัวเนี้ยมันจะแบบว่า Advance ขึ้นมาแล้วสำหรับใครที่ต้องการความชุ่มชื้นเยอะๆหรือว่า anti aging หรือว่าหน้าอาจจะมีความแห้งขึ้นมาแล้วนะคะตัวนี้เป็น Multi Active นั่นเองนะคะเป็น Treatment Essence Vitality นั่นเองนะคะตัวเนี้ยมันเป็นคล้ายๆกับแบบน้ำตบ Essence ซึ่งเพื่อนๆอาจจะใช้เป็นโทนเนอร์ก็ได้แต่ราคามันก็เริ่มสูงขึ้นมาแล้วเราก็เอามาเหยาะบนมือ หอมมากคือของ Clarins เนี่ยหอมทุกตัวเลยนะคะเพื่อนๆเหยาะบนมือแล้วก็เพื่อนๆตบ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 ไปแล้วก็มันก็แบบว่าโอ้โหให้ความชุ่มชื้นได้ยาวนานทั้งวันเลยนะคะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยปุ้งกีก็จะทาก่อนลงสกินแคร์ตบแล้วลงสกินแคร์จะรู้สึกว่าเฮ้ยสกินแคร์เนี่ยมันสามารถแบบ ลงไปได้ลึกขึ้น ให้ความชุ่มชื้นมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหน้าเนี่ยฟูขึ้นมาเลยนะคะเพื่อนหลังจากใช้ตัวเนี่ยเพราะว่ามันเหมือนให้ความชุ่มชื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเนี่ยถ้าใครขี้เกียจลงมอยเจอไรเซอร์จริงๆ คือแบบขี้เกียจจริงๆ ลงตัวเนี่ยตัวเดียวก็เอาอยู่เหมือนกันเลยนะคะ ถัดมานะคะเพื่อนๆ เป็นตัวที่แบบเป็นสเปรย์อีกเหมือนกันนะคะของ Sanitas นั่นเองนะคะ เป็น Moisture Mist นั่นเองนะคะ คือ มันเป็นกึ่งน้ำตบกึ่ง mist กึ่ง moisturizing อะไรอย่างนี้เลยนะคะ ตัวเนี้ยมันเป็นตัว hydrate นั่นเองนะคะ ซึ่งที่มันแปลกก็คือมันเป็น moisturizer mist แต่ว่ามันลดความมันระหว่างวันนั่นเองนะคะ คือถ้าวันไหนที่ปุ้งกีแบบว่า ต้องแต่งหน้าออกไปหนักๆ บางทีปุ้งกีเนี่ยไม่ได้ลงตัวโทนเนอร์อะไรก่อนแต่งหน้าเลย เพราะเราก็กลัวหน้าเราเยิ้มอะไรเงี้ย แล้วปุ้งกีก็จะลงตัวเนี้ยตบท้ายฉีดไปเลย แล้วก็ตบเข้าไป มันก็ไม่ทำให้สิวอุดตันเพิ่มมากขึ้น แล้วมันก็ช่วยลดความมันใบหน้าระหว่างวันได้อีกนะคะ หรือว่าเราจะลงก่อนการแต่งหน้าลงเป็นสกินแคร์ก็ได้ มันก็จะช่วยลดความมันใบหน้าของระหว่างวัน เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเหมาะกับคนผิวมันมากๆ แล้วมันก็ยังให้ความชุ่มชื้น ส่วนประกอบของเขาก็แบบว่ามีพวก mineral อะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย มันดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่า ลองอะไรมาหลายอย่างแล้วหน้าเราก็ยังมันอยู่ลองตัวนี้นะคะ สามารถใช้เป็น setting spray ก็ได้ด้วย แล้วก็ยังเป็นโทนเนอร์ essence ได้อีกต่างหากคือมันอย่างเงี้ยเพื่อนๆ ฉีดอย่างเงี้ยแค่เนี้ยคือเนื้อเขาแบบกระจายตัวดีมาก ไม่ทำให้แบบว่าเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองดูยี่ห้อนี้ได้เลยค่ะ ถัดมานะคะเพื่อนๆสำหรับใครที่ตามหา ตัวโทนเนอร์ essence ที่แบบว่าให้ความกระจ่างใสนะคะ ไปตำตัวนี้เลยค่ะเพื่อนๆ คือ Bioeffect EGF Essence นั่นเองนะคะ มีส่วนประกอบหลักเป็นตัว EGF ที่เขาบอกว่ามันช่วยเรื่อง anti aging ความกระจ่างใสอะไรอย่างนี้แบรนด์เนี่ยดังมาก ดังไอตัวเซรั่มของเขาซึ่งแบบแพงมากๆ แต่ว่าปุ้งกีก็ลองซื้อแค่ตัวนี้มาใช้ก่อนและคิดว่ามันดีมาก เนื้อเขาก็จะแบบบางเบาเวลาหลังจากใช้แล้วก็รู้สึกว่าหน้าเราดูขาวกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ไม่ทำให้สิวขึ้น ไม่มีการอักเสบ ไม่ทำให้หน้าไวต่อแสง แล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยใช้เกือบจะหมดขวดแล้วหน้ามันก็ดูผิวสม่ำเสมอได้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นโทนเนอร์ essence สำหรับผิวที่ต้องการความกระจ่างใสปุ้งกีเชียร์ตัวนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันได้ผลแล้วมันก็ work จริงๆเลยนะคะ2ตัวสุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นตัวที่ทุกคนต้องมีนั่นเองนะคะ ก็คือ La Mer Treatment Lotion นั่นเองนะคะ ตัวเนี้ยเป็นขวดที่ 3 แล้วนะคะ ซึ่งปุ้งกีก็มีในสต็อกรออีกนะคะ ตัวเนี้ยมันเป็น Treatment Lotion ที่แบบว่าให้ความชุ่มชื้นแบบหน้าเราแบบฟูเต่งตึงสุดๆเลยนะคะเพื่อนๆ ตัวเนี้ยสามารถใช้ได้ทั้งเช้าเย็นแล้วมันก็ไม่ทำให้อุดตันผิวไม่หนักเกินไป แล้วก็ไม่ทำให้แบบว่าเป็นก้อนหรืออะไรอย่างนี้ ซึ่งตัวเนี้ยปุ้งกีจะเหยาะบนมือแล้วก็ตบเข้าไปเลยนะคะ จะไม่ทาลงสำลีเพราะว่ามันเปลืองแล้วเราก็ไม่อยากให้มันเสียดสีกับผิวด้วย แล้วรู้สึกว่าเวลาเราตบเข้าไปเนี่ยมันแบบให้ความชุ่มชื้นได้ดีกว่าการที่ใช้สำลีเช็ดนั่นเองนะคะ ตัวเนี้ยดีมากแต่มันมีน้ำหอมนะคะเพื่อนๆแต่กลิ่นหอมมากคือเป็นกลิ่นสไตล์ La Mer แบบแป้งๆหน่อย แต่ว่าคือถ้าใครแบบว่าผิวอักเสบอยากได้ Treatment Pre Serum อะไรที่แบบว่ามันให้ความชุ่มชื้นดีมากๆ คือไปลองได้เลย อันนี้มันจะมี2ไซส์ไซส์ใหญ่กว่านี้และอันนี้ก็เป็นไซส์ที่เล็กลงมานั่นเองนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ปุ้งกีชอบมากๆเลย ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าใครที่ต้องการแบบว่า ตัว Softener Lotion หรือว่า Essence ที่แบบว่าให้ความชุ่มชื้น Anti Aging สุดๆ แล้วก็ดีที่สุด คือตัวเนี้ยปุ้งกีแบบยกให้แบบขึ้นแท่นสวมมงให้เลยก็คือ Shiseido นั่นเองนะคะ Future Solution Concentrate Balancing Softener นั่นเองนะคะ ชื่อยาวมาก ตัวเนี้ยมันแบบมันให้ความชุ่มชื้นมากกว่า La Mer ถ้าใครเคยใช้อีกแบบ 3-4 เท่าเลย คือตัวเนี้ยตบไปคือแบบหน้าแบบจึ้งออกมาเลยแบบฟูมากๆ ดีมากกลิ่นดีงาม แล้วก็เวลาใช้ก็ปุ้งกีก็จะปั๊มใส่มือเหมือนกันนะคะ ปั๊มใส่มือเสร็จแล้วก็ตบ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 ไปที่หน้า แล้วก็หน้าจะฟูให้ความชุ่มชื้นดีมากๆ ถ้าช่วงไหนที่แบบว่าไม่ได้เป็นสิวหรือไม่ได้อักเสบอะไรปุ้งกีก็จะลงตัวนี้เพื่อแบบว่าเป็นการเตรียมผิว แล้วก็ป้องกันริ้วรอยที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้ anti aging ที่ดีๆเนี่ยตัวนี้เลย แล้วเราก็มั่นใจในแบบความเป็น Shiseido line นี้อยู่แล้วว่า Future Solution เนี่ยมันจะสามารถทำให้เราแบบ anti aging ได้ดีจริงๆ แล้วมันก็ดีจริงๆ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆแบบอยากจะลอง anti aging essence สักตัวหนึ่งเนี่ย เพื่อนๆ ลองตัวนี้เลยไม่ต้องไปลองตัวอื่น เพราะว่าตัวเนี้ยมันดีได้ผลจริงๆ แล้วก็ทำให้สิวขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ก็ครบแล้วนะคะสำหรับโทนเนอร์ Essence ที่ปุ้งกีคัดมาแล้วว่ามัน best แล้วก็ดีจริงๆนะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกด like subscribe channel ของปุ้งกีด้วยนะคะ แล้วเราก็มาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ บ๊ายบาย